สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคนเย้ สำหรับในวันนี้เราก็กลับกันมากับรายการสร้างไปเรื่อยกันอีกแล้วโดยในวันนี้นะคะผมก็มีบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนเป็นบ้านสำหรับเอาชีวิตรอดแบบง่ายๆนะคะจะมาทำการสอนวิธีสร้างกันก็บอกเลยนะคะว่าเหมาะสมสำหรับการเอาชีวิตรอดมากๆเพราะว่ามีทั้งสวนผักแล้วก็เป็นบ้าน2ชั้นมีแบบสามารถเก็บของได้แบบครบวงจรเลยก็ถ้าหากใครอยากดูวิธีการสร้างแล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบุ๋มด้วยนะคะถ้าหากกดแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันเลยดีกว่า โอเคค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะก็มีตามด้านล่างนี้เลยบล็อกแรกก็จะเป็นบล็อกไม้ spruce แบบปอกเปลือกตามด้วยบล็อกไม้ birch แบบปอกเปลือกเหมือนกันค่ะแล้วก็ตามด้วยบันไดไม้ birch บล็อกไม้โอ๊กแปรรูปบล็อกไม้โอ๊กแบบปอกเปลือกแล้วนะคะแล้วก็เป็นรั้วไม้ spruce กระจกแผ่นประตูไม้โอ๊กแล้วก็จะมีเป็นรั้วไม้โอ๊กนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกนะคะทุกคนก็จะมีเป็นประตูรั้วไม้โอ๊กแล้วก็มีแคมป์ไฟมี lantern มีใบไม้นะคะแล้วก็ spruce trapdoor นั่นเองนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำตัวบ้านของเรานะคะทุกคนอ่ะอย่างแรกเลยนะคะเราก็จะมาเริ่มจากการวางเป็นประตูทางเข้าบ้านกันก่อน เริ่มจากประตูทางเข้าบ้านนะคะก็ให้เราวางสูงขึ้นไปจำนวน4บล็อก1 2 3 4อ่ะแบบนี้นะคะแล้วก็เว้น3บล็อก1 2 3แล้วก็วางขึ้น1 2 3 4จากนั้นนะคะก็ให้เราเว้นไปอีก4บล็อก1 2 3 4แล้วก็วางขึ้น1 2 3 4นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะนับไปอีก2บล็อก1 2แล้วก็วางขึ้น1 2 3 4นี่อันนี้ก็จะเป็นเสาหน้าบ้านนะคะโดยที่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นประตูทางเข้านั่นเองอ่ะบุ๋มก็จะเริ่มเลยก็คือใช้บล็อกไม้ birch แบบปอกเปลือกนะคะวางตรงนี้1 2 3 1 2 3แบบนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยบันไดกลับหัวชึบอ่ะแบบนี้แล้วก็วางเป็นบล็อกเต็มปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้อ่ะฮะต่อไปนะคะก็วางตรงนี้ค่ะ1 2 3 4วางมา1 2แล้วก็วางขึ้น1 2 3 4แล้วก็เชื่อมกัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นด้านข้างนั่นเองนะบุ๋มก็จะใช้เป็นบล็อกไม้สปรูซเนี่ยวางสูงขึ้นมาข้างๆบล็อกนี้เลยนะคะปึ๊บให้มันเท่ากันแบบนี้แล้วก็เว้น2บล็อกนะคะ1 2แล้วก็วางเป็นไม้สปรูซ1 2 3 4แบบนี้แล้วก็เว้น1ค่ะ1 2 3 4อ่ะแล้วก็ต่อด้วยใช้เป็นบล็อกไม้ birch แปรรูปนะคะวางที่ระหว่างช่องตรงนี้นะคะด้านใน1 2 3 4แล้วก็วางตรงนี้1 2 3 4จากนั้นก็วางมันกับข้างหน้านะคะก็คือวางแบบนี้ ชึบชึบแล้วก็วางขึ้น1 2 3 4แบบนี้ปิดมา ให้มันได้ลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็วางเป็นบล็อกไม้สปรูซ1 2 3 4อ่ะฮะแล้วก็ตามด้วย บล็อกไม้ birch 1 2 3 4แล้วก็แบบนี้นะคะ นี่ให้ได้ลักษณะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่กระจกแค่2ช่อง ต่อไปตรงนี้นะคะเราจะไม่วางแต่เราจะวางอันนี้เหมือนเดิม ปึ๊บแล้วก็เว้น2เหมือนเดิมนะคะให้ได้แบบนี้ เรียบร้อยก็จะเป็นด้านล่างของเรานั่นเองนะคะต่อไปเรามาเริ่มทำชั้น2กันต่อโดยที่เรานะคะจะเริ่มจากการวางเป็นบล็อกไม้สปรูซนะคะตรงนี้1แล้วก็เลี้ยว1 2 3 4แบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะก็วางมาด้านหน้าอีก3บล็อก1 2 3จากนั้นก็วางเลี้ยวค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็วางตรงนี้มาเชื่อมกัน ให้มันได้ลักษณะประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นไม้สปรูซนะคะวางสูงขึ้นไปอีกจำนวน1 2 3 4น่าจะประมาณ4บล็อกนะคะ1 2 3 4อุ้ย5 4 5บล็อกแล้วก็วางเชื่อมกัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปตรงนี้ก็วางสูงขึ้นมาอีกนะคะปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็วางเชื่อมกันแล้วก็ปิดด้วยบล็อกไม้ birch แบบนี้ค่ะส่วนตรงนี้ก็วางสูงขึ้นมาอีกปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็วางเชื่อมกันแล้วก็ตรงกลางก็เป็นบล็อกไม้ birch เหมือนเดิมนะคะ อ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้วางสูงขึ้นมาให้เท่ากันกับด้านหน้าเลยนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็วางเชื่อมกันปึ๊บ ปึ๊บ พอได้แบบนี้แล้วตรงนี้มันต้องวางปิดนิดนึงโอเคตรงนี้มันจะงงๆหน่อยจริงๆเมื่อกี้ถ้าวางจากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นประมาณ6บล็อกนะคะ นี่ก็จะต้องมีกั้นแบบนี้นิดนึงก็จะนับตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเป็น5บล็อก1 2 3 4 5นี่พอดีเป๊ะเลยโอเคแล้วก็วางตรงนี้เชื่อมกันด้วย ออกมาประมาณนี้ซึ่งตรงนี้จริงๆเนี่ยบุ๋มมีอีกบล็อกหนึ่งนะคะที่อันนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะว่าจะวางเป็นบล็อกอะไรวางเป็น cobblestone ก็ได้หรือจะวางเป็น andesite เหมือนบุ๋มก็ได้ซึ่งบุ๋มเองก็จะวางเป็นหิน andesite ขึ้นมานะคะนี่แบบนี้ อันนี้เป็นการเพิ่มกิมมิคให้กับตัวบ้านเฉยๆนะคะอันนี้ใครไม่ชอบก็สามารถปิดไปด้วยไม้ก็ได้นะคะ ปึ๊บ ประมาณนี้ โอเคแล้วก็มาต่อกันที่ตรงนี้ ก็คือวางตรงนี้สูงขึ้นไปจำนวน5บล็อก 1 2 3 4 5 แล้วก็เลี้ยว 1 2 3 4อ่ะให้มันเหมือนกับข้างล่างนะคะ แล้วก็มาเชื่อมกันกับตรงนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนชั้น2ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการปูพื้นให้เรียบร้อยก่อนนะคะทุกคนจะได้วางบล็อกอื่นๆง่ายๆ <laughs> เพราะว่ามันจะมีแบบรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะปึ๊บเดี๋ยวขอวางพื้นให้เรียบร้อยก่อน อันนี้ถ้าใครไม่ชอบเป็นไม้โอ๊กแปรรูปเนี่ยก็สามารถวางเป็นไม้อื่นๆก็ได้นะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะบุ๋มก็จะใช้เป็นไม้สปรูซนะคะ วางที่ตรงนี้ 1 2 3 4 ก็คือเว้นตรงนี้มา1บล็อก แล้วก็ตรงนี้ 1 2 3 4 อันนี้ก็จะวางแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าชั้น2นะคะ ฮะต่อไปก็จะใช้เป็นบล็อกไม้ birch วางตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ปิด นี่ ก็จะได้เป็นช่องหน้าต่างตรงนี้ด้วยนะคะ พอได้แบบนี้ตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยชึบ แล้วก็ตรงนี้ก็ปิด นี่ อันนี้แทบจะเป็นตัวบ้านของเราแล้ว แล้วก็เหลือปิดด้านบนนะคะ ก็ถ้าหากใครแบบว่าไม้เยอะๆนะคะ ก็ปิดด้วยไม้สปรูซบุ๋มก็ได้ หรือถ้าใครแบบวิกลัวเปลือง ก็สามารถแปรรูปแล้วก็ปิดก็ได้นะคะ นี่บุ๋มก็จะปิดด้วยไม้สปรูซไปเลย เพราะว่าเราเล่นโหมดสร้างสรรค์ <laughs> เราแบบว่าไม่ตายนะคะทุกคนอันนี้ถ้าใครสงสัยว่าบุ๋มเอาวางเข้ามาประมาณกี่บล็อกเนี่ย บุ๋มเอาวางเข้ามาประมาณนับจากตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 4บล็อกนะคะทุกคน ปึ๊บวางให้มันเป็นทางเดียวกัน นี่ เรียบร้อย ยังค่ะ ยังไม่หมดค่ะทุกคน เพราะว่าเรายังเหลือตรงนี้ ก็คือวางตรงนี้สูงขึ้นมาอีกอย่างละหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีการเชื่อมกันนิดนึง แบบนี้ โอเค อันนี้ไม่ต้องเชื่อม <laughs> แค่สมมุติให้ฟังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็แบบนี้มาเลยก็ได้ แล้วเราก็วางบันไดทางขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเหมือนเดิมนะคะ ว่าชอบเป็นบันไดแบบไหนเนาะ บุ๋มก็จะใช้เป็นบันไดบล็อกไม้โอ๊กแล้วกัน เริ่มวางจากตรงนี้นะคะ ที่มันห่างมาจากตรงนี้ 1 2 นะคะ บล็อกที่2ก็วางตรงนี้ แล้วก็บันไดกับหัว บันไดวางขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบ วางขึ้นไปให้สุด แล้วตรงนี้ก็ปูพื้นให้เรียบร้อย พร้อมกับวางประตูนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ บุ๋มก็จะปิดด้วยบล็อกไม้ birch แบบนี้ นี่ แล้วก็แบบนี้ ก็จะทำเป็นแบบว่า เป็นเหมือนหน้าต่างด้านบนไปเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ปิดตรงนี้ดีกว่า มันจะได้ดูแบบกว้างๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถใส่กระจกตรงที่ว่างๆให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เหลือด้านหน้าตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือบุ๋มจะวางเป็นบล็อกไม้ birch แบบนี้นะคะ ทุกคน ที่มันจะเหลือเพียงแค่4ช่องนะคะ นี่แบบนี้ แล้วเราก็ทำการวางกระจกให้เรียบร้อยค่ะ นี่ตรงไหนเหลือกระจกบ้าง ตรงนี้ ตรงนี้ด้านล่าง อุ้ย น้องวัวเข้าไปทำไม โอเค วางตรงนี้ แล้วก็เหลือด้านหน้าตรงนี้นะคะ เหมือนว่าบุ๋มจะวางผิดไปนิดนึงนะคะ ก็คือตรงนี้มันต้องยื่นออกมาอีกบล็อกนึงค่ะทุกคน อันนี้ขออภัยจริงๆนะ <laughs> เมื่อกี้แบบลืมมากๆอ่ะบุ๋มจะแก้แบบนี้แล้วกัน จริงๆแบบเมื่อกี้ก็ถูกต้องแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราต้องการพื้นที่เพิ่มอีกนิดนึง มันจะได้ดูแบบยื่นๆออกมาหน่อย ตรงนี้ก็ปิดขึ้นมา เพราะว่าตรงนี้มันสามารถเว้นตรงกลางได้อีกไง บุ๋มก็ว่าอยู่ แม่ นี่ เราก็จะได้ทุบออกแล้วก็เว้นตรงกลางแบบสมใจ <laughs> นี่ค่ะ ก็ตรงนี้วางขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะทุกคน เปลี่ยนแค่ขยับออกมานิดนึง แล้วเราก็จะได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา วางเป็นกระจกได้อีกนะคะ นี่ บุ๋มก็ว่าอยู่กระจกข้างหายไปไหน <laughs> แล้วก็วางตรงนี้ให้เรียบร้อย จากนั้นบุ๋มจะใช้เป็นรั้วไม้สปรูซนะคะ วางตรงนี้ค่ะ ปึ๊บลงมา ปึ๊บแบบนี้ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วยบล็อกไม้สปรูซอ่ะ แล้วก็ข้างบนเหมือนกัน ชึบชึบอุ้ย ชึบชึบ ตรงนี้ก็วางมันเหมือนกัน โอเค จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้ใบไม้ที่เรามีนะคะ วางตรงนี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าจะวางกันหรือเปล่า หรือว่าแบบอาจจะไม่อยากปิดก็ตามใจชอบได้เลย บุ๋มจะปิดเป็นใบไม้ให้เรียบร้อย อาจจะวางเป็นบ่อปลาหรือว่าปลูกดอกไม้สวยๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เป็น trapdoor สักหน่อย ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อย ต่อไปมาต่อกันที่ตรงนี้กันหน่อยก็คือ เราจะใช้เป็นรั้วไม้โอ๊กนะคะ รอบนี้ เพราะว่าอยากให้สีที่มันแตกต่าง วางปิดตรงนี้ ชึบ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ บุ๋มก็จะใช้เป็นแคมป์ไฟนะคะ ในการทำเป็นแบบเหมือนยื่นออกมานิดนึงนะคะ นี่ก็จะเริ่มจากตรงนี้เลย ชึบชึบชึบ หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ให้สุดๆไปเลย ให้ถึงประมาณตรงนี้ก็พอ นี่ให้มันตรงกับตรงนี้ ตรงมุม แล้วเราก็วางเป็นรั้วไม้โอ๊กขึ้นไป แล้วก็ต่อด้วยประตูรั้วนะคะ แบบนี้ ให้มันเหมือนแบบมีอะไรรับน้ำหนักนิดนึง นี่ เรียบร้อย แล้วเราก็ใช้เป็นไอ้นี่ ดับไฟให้หมดนะคะ <laughs> ดับไฟ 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 เรียบร้อย อุ้ย นี่ ประมาณนี้ จากนั้นบุ๋มก็จะใส่เป็นไฟนะคะ ก็คือเป็นแลนเทิร์น วางปักไป ชึบ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ด้านในบ้าน อ๋อ ด้านในบ้านลืมไปเลยว่ายังไม่ได้ทำผนังฝั่งนี้ ก็คือจะวางง่ายๆเลย วางอันนี้ปิดขึ้นมา แล้วก็เว้นทางเข้าออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะใช้เป็นแบบว่าทางออกข้างๆบ้านด้วย นี่ แบบนี้ แล้วเราก็วางรั้วสักหน่อย อ่ะฮะ ประมาณนี้ ซึ่งบุ๋มอยากจะวางเป็นแบบ เป็นเหมือนกรีนเฮาส์สักหน่อยอะทุกคน น่าสนใจไหม เดี๋ยวขอลองวางว่าจะเป็นยังไง อันนี้คิดออกเมื่อกี้เลยค่ะ เป็นไม้นี่แล้วกัน อุ้ย มันก็กลมกลืนเลยดิ ลองดูก่อน 1 2 3 1 อันนี้ทุกคนสามารถลองทำตามได้นะคะ หรือใครไม่ชอบก็ <laughs> ช่างมันนะคะ เพราะว่าบุ๋มอยากเพิ่มเองอันนี้ <laughs> ไม่ได้มีในแผนเลย โอเค เป็นแบบนี้ แล้วก็จะต่อมาแบบนี้ แล้วก็ต่อใบไม้เพิ่ม ให้มันฟูๆขึ้นมา จะได้มีความสีเขียวเขียวเวอร์ ก็เป็นกระจก นี่เป็นไง เขียวไหมล่ะ ต่อไปตรงนี้บุ๋มก็จะ ทำให้มันดูโค้งๆ ดูเป็นธรรมชาติก่อน แล้วเราก็ปูพื้นข้างล่าง ปูข้างล่าง แล้วก็อาจจะใส่เป็น กระจกบล็อก สลับกับกระจกแผ่นนะคะ คือมันจะเลิศ อ่ะ ขอลองดูว่าจะเลิศจริงหรือเปล่า ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละ มันก็ยังดูงงอยู่ดี <laughs> มันดูไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่เราวางไปแล้วก็วางไปเถอะ เรียบร้อย เป็น mini greenhouse ของบุ๋มเองนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ slab เพิ่ม texture ให้น้องนะคะ พร้อมกับรั้ว จริงๆ ตรงนี้ทำเป็นทางเข้าออกเลยก็ได้นะ มันจะได้ดูแบบน่าสมเหตุสมผลหน่อย บุ๋มก็คิดว่าอย่างนั้น <laughs> อ่ะโอเค แล้วเราก็วางประตูเข้าออกนะคะ ซึ่งไอ้ที่มันดูเป็นประตู greenhouse ที่สุดก็คงจะเป็นไม้อาคาเซีย นี่ จบ ข้างล่างใส่เป็น กล่องไปเลยนะคะ ระหว่างที่คิดออกก็จะวางสดๆแบบนี้ ได้อยู่นะ แต่คิดว่าอยากได้อีก ถ้ามันได้2กล่องแบบนี้ ได้ บุ๋มว่าได้ ตรงนี้แปลกๆ ขอแก้หน่อย โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของ greenhouse ของเราที่อยู่ดีๆก็สร้างขึ้นมา ไม่ได้มีการวางแผนมาก่อน <laughs> อ่ะ เดี๋ยววางไฟปักให้เรียบร้อยด้วย นี่ สว่างสวัย เอ้ย เดี๋ยวพึ่งนะ อะไรกับหัวสักนิดนึง แล้วก็ใส่ trapdoor เพิ่มสักหน่อย มันจะได้ปกปิด ต่อไปในบ้านนะคะ เราก็จะทำการทุบออกก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเปลี่ยนพื้นให้กลายเป็นพื้นไม้นะ โดยพื้นเนี่ยบุ๋มก็จะใช้เป็นบล็อกไม้โอ๊กแบบปอกเปลือกนะคะ แล้วก็บล็อกไม้โอ๊ก plank วางสลับกันนั่นเอง หรือแบบวางปกติก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบจริงๆ <laughs> บุ๋มก็จะขอย้ำว่าแล้วแต่คนชอบนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค จากนั้นก็ แบบนี้แบบนี้แล้วก็วางประตูให้เรียบร้อย ก็จะเป็นประตูเข้าออกนี่บ้านของเราก็จะเป็นประมาณนี้และเดี๋ยวบุ๋มจะวางเป็นพื้นไอ้นี่มาสักนิดนึงให้เวลาเดินมันได้ฟิลมากกว่านี้หน่อย สลับสลับ โอเค เรียบร้อยค่ะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับบ้านหลังนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเวอร์ชั่นตกแต่งเสร็จแล้วดีกว่านะคะว่าตกแต่งออกมาจะเป็นยังไง3 2 1โอเคค่ะทุกคนบุ๋มก็ทำการตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะคะว่าตกแต่งอะไรไปบ้างก็ภายนอกบุ๋มก็ได้มีการเสริมเป็น trapdoor นะคะเป็น spruce trapdoor ข้างๆตรงนี้แล้วก็มีการใส่ดอกไม้ตรงนี้นะคะแล้วก็ตกแต่งเป็นกระถางดอกไม้กับต้นไม้เล็กๆตรงนี้นะคะประมาณนี้อ่ะแล้วก็มาดูข้างล่างกันซึ่งข้างล่างบุ๋มก็จะทำเป็นห้องแบบ craft ของแบบเต็มระบบเลยค่ะก็จะมีทั้งชั้นเก็บของมีที่ enchant นะคะมีที่ปรุงยารวมไปถึงมีที่เผาของต่างๆด้วยนะคะนี่เลยแบบครบวงจรแล้วก็จะมีโซฟาเล็กๆเอาไว้นั่งเล่นตรงนี้ด้วยนะคะนี่ ก็ประมาณนี้สำหรับด้านล่างนะคะต่อไปก็จะมีเป็น greenhouse นะคะซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ซึ่ง greenhouse ในบุ๋มก็จะตกแต่งประมาณนี้ก็จะมีผักที่จำเป็นอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีกล่องเก็บของ ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันต่อไปไปดูชั้น2กันเลยดีกว่ามาสำหรับชั้น2เนี่ยไทแดนเปิดเข้ามาก็จะเจอกับรูปภาพแล้วก็ดอกไม้ประมาณนี้แล้วก็มีโต๊ะทำงานตรงนี้นะคะนี่เลยแล้วก็จะมีเป็นชั้นหนังสือแล้วก็เตียงนอนแค่นี้เลยค่ะอันนี้คือบุ๋มคิดไม่ออกไงว่าจะตกแต่งออกมาประมาณไหนก็เลยเอาเท่าที่คิดได้แล้วกันนะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็ถ้าหากใครมีไอเดียแบบตกแต่งสวยๆอย่างอื่นก็ลองตกแต่งกันดูได้นะคะสำหรับบุ๋มก็จะมีประมาณนี้แหละก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะอยากให้บุ๋มมาสอนสร้างบ่อยๆก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายวู้ฮู้ไปแล้วนะ